สวัสดีครับ
ครับ
พี่แม่กินนมไหม
<chuckles> จ้า น้อยกินเลยลูกน้อยกินเลย
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
<chuckles>
ครับน้อยรูปหล่อครับ
<chuckles> น้อยรูปหล่อ
หวยลาวพี่โงนมาให้แล้วครับ เอาเดี๋ยวน้อยให้เราหางนึกนะพ่อเนาะ
อืม
ให้เลยครับให้พ่อพ่อพ่อซื้อหวยลาววันนี้พ่อซื้อ งวดที่แล้วงวดเมื่อวานวันตื่นนี้ แม่บอกให้พ่อซื้อสี่ห้าหนึ่งมันก็ออกห้าหนึ่งงวดนี้พ่อซื้อ พ่อซื้อสามตัวเอาสองตัวก็ได้นะพ่อเนาะ
สองตัวพอ
สองตัวหนูให้พ่อซื้อห้า ห้าเจ็ดครับ ครับ ห้าเจ็ดก็ได้ ห้าเก้าก็ได้สองตัวนี่ครับ ครับ ห้าเจ็ดนะตัวกงๆเลยนะครับกงน้อยรูปหล่อครับ พ่ออยากได้หวยลาวจากน้อยใช่ไหมครับ
ครับ
เอาน้อยน้อยให้เขาห่างเนาะพ่อเนาะ
ให้
ให้ให้พ่อกับแม่ใหม่นะครับ
จ้า
ให้พ่อกับแม่ถ้าถูกน้อยก็จะให้หวยลาวด้วยหวยใหญ่ด้วยตลอดเลยครับ
จ้า จ้า ขอให้ถูกเนาะอ่ะลองดูลองดู
ครับ เอาลองดูของน้อยรูปหล่อหวยลาวหวยเพื่อนบ้าน
ลองดูของน้อยรูปหล่อ อ่า
ไม่ใช่หวยลาวครับโอ้
จ้า <chuckles>
ให้หนูยังไม่ได้กินกล้วยเลยครับให้หนูกินกล้วยก่อนค้รับ
อ่า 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 โอ ย น่ารักจังเลย <chuckles>
นี่โอ้ยพ่อเอาใส่ถุงทำไมครับ
อืม
เอากล้วยเด็ดมาให้หนูกินพ่อกินไหมครับนี่ครับ
เอาทับไว้เอาเอาเอากล้วยทับถึง
โอ้นี่ครับ
โอ้โห
เออ
กล้วยกล้วย
ลูก
ทับทับวางไว้
สวยสวยครับนี่ครับ
เอาวาง
<chuckles>
นี่ครับนมครับ
อ่ากินกล้วยกับนมอ่ะ กินนมกับกล้วย <chuckles> น่ารักจังเลย
ครับน้อยรูปหล่อครับ
<chuckles> น้อยรูปหล่อ <chuckles> เออ
น้อยรูปหล่อครับ น้อยมีน้องสองคน อยู่กับหลวงพ่อครับไอ้ตุ้นนะมันขี้เกียจขี้เกียจครับ
อ๋อ
น้อยต้องคอยดูน้องครับไอ้ตุ้นมัน
อ๋อ
มันไม่ดูหลวงพ่อก็ว่าไอ้น้อยคอยจะหนีไปหาแต่พ่อแต่แม่มัน ไอ้ตุ้นมันก็ไม่ดูน้องน้องก็ร้อง ไม่มีใครอาบน้ำให้น้องหลวงพ่อมาอาบหลวงพ่อก็ด่าไอ้น้อยไปอีกแล้วทีเนี้ยหนีไปหาพ่อหาแม่มันอีกแล้วแล้วทีนี้หลวงพ่อบอกให้มันไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่มันซะ
จ้า <chuckles> อ่า <chuckles>
หลวงพ่อจะไม่เลี้ยงหนู
อืม
อ่า
เขาบอกซื้อนมให้น้อยด้วยเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวหนูจะลองให้พ่อสักหางนะพ่อเนาะ
ครับ
ลองลองเพื่อนบ้านวันนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมา
ครับโอ้ยกล้วยกวาดจังเลย
<chuckles> ยังไม่สุกดี อ่า
แม่กินไหมครับ
อ่าน้อยกินเลยลูกน้อยกินเลย <chuckles>
พี่หงอนมายังพ่อ
มาแล้ว
พี่หงอนบอกยังครับ พ่อ พ่อมาหาแม่เรื่อยเดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวแม่ทำให้พ่อรวยเอง พ่อพ่อดำนั่นน่ะไม่มาเลย ทิ้งเลย
จ้า
นอนอยากมาแต่มาไม่ได้
<laughs>
ครับ
หนูรู้ อยากมา มันกวาดครับพ่อครับอุ้ยนะครับมัน
<laughs>
ไม่เป็นไร
กวาด
มันฝาดก็กินนม
ครับ
อ่า
นมน้อยเยอะเลย นี่ครับ
โอ้โหเยอะเลย
ครับ
แบ่งแม่กินได้ไหมเนี่ยแบ่งแม่กินได้ไหม
ได้ครับเอาเลยครับมาให้นี่ครับให้แม่กินครับ
<laughs> มาให้แม่กิน
แม่กินครับพ่อหนูให้ครับ
จ้า
ครับขอบคุณ
ให้พ่
<laughs>
ครับ
อกินครับพ่อพ่อเอาไหมพ่อ
อ๋อ
อืม
พ่อไม่กิน
อ่า
พ่อกินพ่อกิน
อ่ามาแย่งนมแม่แย่งนมน้อยกินแล้วเนี่ย
ครับ
<laughs>
เดี๋ยวหนูหนูแต่หนูลองให้พ่อก่อนนะหวย หวย
หวยเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านแต่หนูเขียนเพื่อนบ้านไม่เป็น
จ้า เอาลาวเขียนลาวเลยจ้ะ
ครับเดี๋ยวน้อยลองเขียนให้ครับ
เขียนลาวเลย
วันที่เท่าไหร่เนาะหนูต้องลงวันที่ด้วยใช่ไหมครับ
วันที่ วันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
ยี่สิบเอ็ดบุ้ยไม่ติดแล้วก็พ่อ
ติดไหม
มันเปิดไว้นานเนาะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ด ลาว
วันที่ยี่สิบเอ็ด แล้วครับ น้อยหัวแบะดีกว่าอย่าเอารูปโลเลยครับเดี๋ยวหัวแบะอีก
<laughs> อืม
น้อยน้อยนะน้อย น้อยให้กับพ่อกับแม่ บ้านแรกเนาะพ่อเนาะให้งวดแรกครับ
อ่าวันแรก ให้งวดแรกเลยให้งวดแรก
เขียนด้วยนะพ่อเนาะเขียนงวดแรก
ครับ
งวดเขียนไงเนาะพ่อ
งองู
งองู
วอแหวน
โอ้ยงอแหวนเขียนยังไงครับ
วอ
<laughs> ไหนว่าไปเรียนมาแล้ว
ยังไม่ได้เรียนโอ้ยดูกระเจียวหนู
อ่า
อืมเขียน
นิดเดียวนะครับ
แบบสระอานะ
ครับกระเจียวหนูนิดเดียวจะให้หนูไปเรียนยังไงครับ
งอวง
<laughs>
เอออย่างนั้นดอเด็กดอเด็กดิ
โอ้ยโดดิดนี่ครับ
เออ เออ
อ่าเก่งเก่ง
งวด แรกโรเรือสระเอสองตัวเนาะพ่อเนาะ
ใช่
นี่ครับ
อ่านั่นแหละเลขมันก็ได้
อันนี้
<laughs>
ไม่เป็นไร
ได้ไงครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้
อ่าได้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 ไม่เป็นไร
เอาเขียนตัวเลขเลย
อู้ ของน้อยครับงวดแรกน้อยให้พ่อกับแม่
อืม ค่ะ
มันต้องเขียนพ่อกับแม่แล้วมันจะไม่มีที่เขียน
เขียน น้อย คร
อืมั
บ
เขียนตัวเลขเลย
เขียน สามตัวก็สองตัวเนาะ
จ้าเขียนสามตัวกับสองตัว
น้อยให้วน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  ปู่บอกว่าออกที่บ้านปู่ให้เขียนบ้านปู่ครับ
นะ
เก้าสี่ห้าครับ
ครับ
เก้า
อันนี้ไปขอปู่มาเลยใช่ไหมเนี่ย
ปู่บอกครับ
เอา
มึงไม่เอาเก้าสี่ห้ามึงก็เอาเก้าหกเจ็ดก็ได้
เขียนเลย
แล้วมึงเอาเก้าห้าเจ็ดก็ได้ หวยมันหวยเราวันนี้ออกเลขน้อยครับ ออกต่ำๆเหมือนห้าหนึ่งงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วพ่อกับแม่ทำไมไม่มาเอาครับ
จ้าจ้างวดที่แล้วไม่ได้มาเดี๋ยวงวดนี้แหละ
โอ
นี่มันสู้งเลยนี่เก้าห้าสี่สูงเลย
ย ก็ตัวหน้ามันสูงตัวท้ายมันก็ต่ำที่พ่อก็หน้างู
เขียนไป
อืม
โอ้ให้เขียนไปเหรอพ่อเขียนไปเลยมันก็เลยเลย
นี่
ให้เก้าอะไรหรอ
มัน
หลวงพ่อให้อะไร
เดี๋ยวก่อนดีครับหลวงพ่อกำลังนั่งดูอยู่ครับ พ่อบอกให้หนูปิดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันหายพ่อบอกให้เขียนไปเลยมันก็เลยเลยครับพ่อบอกให้เขียนให้อยู่
อืม อืม อ่าเขียนให้อยู่อ่าเนาะ
อย่าเขียนให้เลยครับครับเขียนให้อยู่ น้อยก็เอา นวดนี้มันก็จะมา
วางเขียนตรงนี้นะเขาไม่มองไม่เห็นเออ
ครับ
เวลาเขาถ่ายมองไม่เห็น
ของน้อยครับ แล้วก็เอา เลขกลางครับ ตัวเดียวครับนี่ครับของน้อยครับ
อ่าของน้อยรูปหล่อ
ครับ
น้อยรูปหล่อมาแล้ว เก้าห้าหก
ครับ
สามตัวแล้วก็หกเจ็ดสองตัว
ครับถ้าไม่เอาหกเจ็ดก็หกสี่ก็ได้ สองตัวเนี่ยไม่ออกหกเจ็ดก็หกสี่ครับ นี่ครับของพ่อครับของน้อยครับของน้อยน้อยลองให้ครับแต่ซื้อของพี่
อ่าของน้อย
นี่
งอนนะครับ
หวยลาว
อ๋อ
หวยครับ
น้อยรูปหล่อนะครับให้
ครับ
น้อยละ
งวดแรกนะครับ
น้อย ลองลองให้พ่อกับแม่เฉยๆคร
เคย
จ้าน้อยลั
เคยให้
บ
องให้
แต่รัฐบาลนะครับ เคยให้แต่หวยไทยหวยใหญ่เนาะ
ครับน้อยยังไม่เคยให้ครับ
วันนี้มาขอ
อุ้ยน้อยให้ทีหนึ่งห้าสามก็ออกห้า
อ่าลาวนะครับ น้อยรูปหล่องวด
จ้า
สามเลยครับ
แรกนะครับเก้าห้าหกนะครับ สองตัวก็หกเจ็ดนะครับ
อันนี้น้อยลองให้เนาะ
น้อย ครับน้อยลงให้ครับหวยลาวน้อยไม่
จ้า
ไม่ไม่ค่อยรู้ครับ
จ้าเพราะว่าปกติน้อยจะให้เฉพาะหวยไทยเนาะวันนี้น้อยก็ลอง
ครับน้อยเคยให้หางเดียวครับ
จ้า
เลขล่างแต่น้อยคนไปขอบุญด้วย
วันนี้น้อยก็ลองให้เนาะเป็นลาวงวดแรกเนาะจ้า
ครับ เอาของพี่หงอนครับพ่อกับแม่ครับ
จ้า เป็นหวยลาวของน้อยงวดแรกเนาะเก้าห้าหกแล้วก็หกเจ็ดเนาะจ้ะสำหรับน้อยปกติน้อยจะให้เฉพาะหวยไทยเนาะ
อุ้ยเอากล้วยขวาดๆมาให้หนูกิน โอ้ พ่อครับ
วันนี้ก็น้อยมาลองให้หวยลาวดูก็ให้ท่านผู้
หนูไปแล้วครับเดี๋ยวหลวงพ่อด่าหนูอีก
จะด่าไงต้องฟังแป๊บเดียว
ชมลองเอาไปเสี่ยงดูเด้อจะสำหรับ
อุ้ยหนูมาตั้งแต่เช้าแล้วหนูมาอยู่กับพี่ครับ
แนวทางสปปลาวนะจ๊ะนี่
ไม่ออกตอนนี้จะไม่ยังจะนี่
น้อยรูปหล่อนะจ๊ะให้งวดแรกนะจ๊ะเก้าห้าหกแล้วก็หกเจ็ดสำหรับ
ครับ
ลุงหวยลาวด้วยนะตรงไว้
หวยลาวนะจ๊ะ